สวัสดีครับ พบกับมาสเตอร์พงศธรผิวอ่อนหรือมาสเตอร์เอ็กซ์สอนในรายวิชาสุขศึกษาและพลศึกษา ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง วันนี้เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องระบบ ต่อมไร้ท่อนะครับ สำหรับจุดประสงค์การเรียนรู้นะครับ หนึ่ง อธิบายส่วนต่างๆในระบบต่อมไร้ท่อได้ สอง อธิบายวิธีการดูแลรักษาระบบต่อมไร้ท่อได้ นี่คือภาพแสดงระบบต่อมไร้ท่อภายในร่างกายของคนเรานะครับ เรามาดูซิว่ามีต่อมอะไรบ้าง ต่อมใต้สมอง ต่อมไทรอยด์ ต่อมพาราไทรอยด์ ต่อมไทมัส ต่อมหมวกไต ตับอ่อน รังไข่ และอัณฑะ ต่อมใต้สมองหรือต่อมพิทูอิทารีนะครับ เป็นต่อมขนาดเล็กมีหน้าที่สร้างฮอร์โมนควบคุมการเจริญเติบโต และยังสร้างฮอร์โมนที่ทำให้ความดันสูงขึ้น ทำให้การขับถ่ายปัสสาวะเป็นไปอย่างปกติ และเกิดการบีบตัวของมดลูกในเพศหญิงขณะคลอดบุตรนะครับ นี่คือภาพแสดงต่อมใต้สมอง ต่อมไทรอยด์นะครับ จะอยู่ติดกับกล่องเสียงและหลอดลม ซึ่งจะทำหน้าที่หลั่งฮอร์โมนที่เรียกว่าไทรอกซินนะครับ ซึ่งฮอร์โมนไทรอกซินมีความสำคัญต่อการควบคุมการเจริญเติบโตให้เป็นไปอย่างปกติ นี่คือภาพแสดงต่อมไทรอยด์นะครับ ต่อมพาราไทรอยด์นะครับ จะทำหน้าที่ควบคุมปริมาณแคลเซียมในเลือด และยังรักษาความเป็นกรดด่างในร่างกายให้อยู่ในระดับปกติ นี่คือภาพแสดงต่อมพาราไทรอยด์นะครับ ต่อมหมวกไตนะครับ นี่คือภาพแสดงลักษณะของต่อมหมวกไต ซึ่งจะแบ่งออกเป็นสองชั้น ชั้นในจะสร้างฮอร์โมนอะดรีนาลีน ซึ่งจะกระตุ้นให้ร่างกายมีความพร้อมในการทำงาน ส่วนชั้นนอกจะสร้างฮอร์โมนควบคุมการเผาผลาญอาหาร และสร้างฮอร์โมนควบคุมการดูดซึมเกลือที่ไตนะครับ ต่อมไทมัสนะครับ ต่อมไทมัสจะทำหน้าที่ควบคุมระบบคุ้มกันในร่างกาย ซึ่งขนาดและรูปร่างจะเปลี่ยนไปตามอายุนะครับ นี่คือภาพแสดงต่อมไทมัสนะครับ ซึ่งจะอยู่บริเวณอก ตับอ่อนนะครับ เป็นต่อมที่สร้างฮอร์โมนอินซูลิน ซึ่งฮอร์โมนอินซูลินจะทำหน้าที่ควบคุมปริมาณน้ำตาลในร่างกาย ซึ่งถ้าคนเราขาดฮอร์โมนชนิดนี้ก็จะทำให้เกิดเป็นโรคเบาหวานนะครับ นี่คือภาพแสดงตับอ่อนนะครับ ต่อมเพศนะครับ ในส่วนของเพศชาย ต่อมเพศก็คืออัณฑะ จะทำหน้าที่สร้างตัวอสุจิ และสร้างฮอร์โมนเพศชาย เพื่อควบคุมลักษณะต่างๆของเพศชายนะครับ นี่คือภาพแสดงลักษณะต่อมเพศของเพศชาย นั่นก็คืออัณฑะ ในส่วนต่อมเพศของเพศหญิงก็คือรังไข่นะครับ จะทำหน้าที่ผลิตไข่และสร้างฮอร์โมนเพศหญิง เพื่อควบคุมลักษณะต่างๆของเพศหญิง นี่คือภาพแสดงต่อมเพศของเพศหญิงนะครับ เรามาดูระบบต่อมไร้ท่อที่มีผลต่อการเจริญเติบโตของร่างกายนะครับ กระตุ้นการใช้สารอาหารและผลิตพลังงานภายในร่างกายเพื่อการเจริญเติบโต กระตุ้นการเจริญเติบโตของร่างกาย เกิดพัฒนาการที่เหมาะสมกับวัยนะครับ กระตุ้นการเจริญเติบโตและพัฒนาการทางเพศที่เหมาะสมนะครับ เรามาดูการดูแลรักษาระบบต่อมไร้ท่อให้ทำงานตามปกติ หนึ่ง รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ครบห้าหมู่ ตรงต่อเวลา สอง ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ควรที่จะเลือกออกกำลังกายให้เหมาะสมกับเพศและวัย สาม การดื่มน้ำควรที่จะดื่มน้ำที่สะอาดอย่างน้อย เจ็ดถึงแปด แก้ว สี่ การตรวจสุขภาพควรที่จะตรวจสุขภาพอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้ง ห้า การนอนหลับควรที่จะนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนะครับ อย่างน้อย เจ็ดถึงแปด ชั่วโมง เป็นไงกันบ้างครับ เราได้เรียนรู้ในเรื่องของระบบต่อมไร้ท่อไปแล้ว แล้วเราจะพบกันในเนื้อหาถัดไปนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ